สวัสดีครับผม ร้านพูนเสมอแทรคเตอร์สาขาลำปางนะครับหรือร้านรถไถมือสองลำปางนะครับวันนี้มีรถเข้ามาใหม่อีกหนึ่งคันนะครับคูโบต้า L ห้าศูนย์หนึ่งแปด เอส พี อ่าครับก็นี่เป็นรถปี หกห้านะครับเป็นรุ่นขยับฐานล้อได้เนาะครับเนาะอ่าก็นี่รถปี หกห้าใช้งานไป หนึ่งพันสี่ร้อย ชั่วโมงนะครับ อ่ารถสีเดิมทั้งคันอยู่นะครับอ่าขายซ่อหาอยู่นะครับรถเครื่องยนต์สี่สูบ สองพันสี่ร้อย ซีซีนะครับอ่า เอาลงไหลก็เป็นงานไหลก็งานนาก็ดีนะครับนี่ครับรถเดิมสีเดิมนะครับใบดันหน้าเต็มอยู่นะครับ ส่วนคันล่างอย่างก็มีรอยถลอกตามการใช้งานนะครับสีเดิมอยู่นะครับกระทะล้อสีเดิมยางหน้าก็ อ่าประมาณ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ บวกนะครับ เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ บวกด้วยซ้ำไปถอนคาดยังเคยตัดเตือนครับสีสันเดิมนะครับห้องโดยสารสีสันเดิมนะครับ ยางหลังก็ประมาณ หกสิบห้าถึงเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ บวกนะครับกระทะล้อสีเดิมนะครับท้ายสีสันแห้งเดิมนะครับสีเดิมนะครับชุด แขนปั๊บต่างๆแขนลากเป็นเดิมจากโรงงานหมดนะครับนี่ครับรุ่นขยับฐานล้อได้นะครับปีหกห้านะครับ อ่าใครซ่อหาอยู่นะครับรถเครื่องซีสูบนะครับอ่าจะเอาไปดันอย่างก็ก็โอเคอยู่นะครับ เครื่องมากครบเดิมครบหมดนะครับแป๊บสีเดิมนะครับคันหน้าก็ยังแน่นอยู่นะครับนี่ครับกระทะล้อเดิมสีเดิมนะครับผมอ่าครับใครซ่อหาอยู่นะครับอ่า ครับก็นี่เปิดราคาไว้ห้าแสน เก้าพันบาทนะครับแต่จัดโปรอยู่นะครับลด หนึ่งหมื่น บาทเหลือเพียงแค่ สี่แสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะครับมีอุปกรณ์ใบด้านหน้าแล้วก็ผานหกนะครับผมอ่าเครื่องเกียร์ดีนะครับนี่ผมเช็คแล้วละเครื่อง แน่นอยู่เครื่องฟิสตาร์ทติดง่ายนะครับเนาะ อ่าส่วนบวกในส่วนของระบบไฮดรอลิกอย่างต่างๆกันนะครับผมจะเช็คคือหมดแล้วครับเนาะเครื่องดีมีไอนะครับก็ พร้อมใช้งานนะครับพวกอ่าพวงมาลัยกันยังแน่นอยู่นะครับอ่า เกียร์ดีมีรถนะครับเฟืองท้ายมีหอนอย่างนั้นนะ อ่าครับเช็คพร้อมใช้งานให้นะครับนี่ครับ หมุนมือเดียวสบายๆนะครับอ่า กในส่วนของตัวคูโบต้า L ห้าศูนย์หนึ่งแปด เอส พี นะครับเป็นรถเครื่องยนต์สี่สูบนะครับ สองพันสี่ร้อย ซีซีนะครับ อ่าสามารถเอาไปลงไหลงานเป็นงานไหลก็อย่างก็ได้สบายๆนะครับใครซ่อหาอยู่นะครับอ่ารถจอดที่อำเภอเมืองจังหวัดลำปางนะครับ โทรที่เบอร์ ศูนย์ แปด หนึ่ง สาม หก หก สอง เจ็ด ห้า หก นะครับนะครับผมก็ลองทดสอบครับอย่างก็ก็ได้ ได้ รถเข้ามาได้หลายวันนะครับผมก็ ลองใช้งานดูละ ก็โอเคอยู่นะครับ อ่าเครื่องดีอยู่นะครับ ระบบนงระบบน้ำก็โอเคอยู่นะครับ อ่ะ ใครซ่อหาอยู่นะครับเอารถ ไถไป พร้อมใช้งานเลยนะครับนี่ครับเป็นอีกหนึ่งคันที่แนะนำนะครับ จัดโปรอยู่นะครับจาก ห้าแสนเก้าพัน บาทเหลือเพียงแค่ สี่แสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะครับมีอุปกรณ์สองชิ้นนะครับมีใบด้านหน้าแล้วก็ผานหกนะครับอ่าสอหาอยู่ก็ลองมาต่อรองราคาได้ที่อ่าพูนเสมอแทรคเตอร์สาขาลำปางนะครับร้านอยู่อำเภอเมืองจังหวัดลำปางเนาะเนาะอ่า ไขซ่อหาอยู่นะครับคูโบต้า L ห้าศูนย์หนึ่งแปด SP รุ่นขยับฐานล้อได้ปี หกห้า นะครับ อ่านำเสนอเพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณมากครับ